ดีค่ะ พบกับอาจารย์กิติยา วันนี้เราจะมาแรนดอมนะคะ ในหัวข้อเราจะมาอัปเดตอะค่ะ ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณค่ะ จะเป็นอย่างไรเนาะอาจจะเป็นทั้งคนรักเก่าคนเคยคุยค่ะ หรือเป็นคนรักที่เป็นอยู่ แล้วแต่สถานะไหนอะไรที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะค่ะก็รู้ว่าอาจเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้นะคะค่ะก่อนพบคำทำนายฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาดู เหมือนสถานะหรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณกันก่อนแล้วกันนะคะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไร Judgment Seven of Swords Two of Swords King of Swords มาแต่ดาบนะคะ Four of Cups ค่ะ แสดงว่าเหมือนความสัมพันธ์ระหว่าง คุณกับเขาในตอนนี้นะคะ เท่าที่ดูแล้วเนี่ย มันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคเท่าไหร่ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยหรือไม่ได้ติดต่อกันมาสักพักหนึ่งค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของการที่ ต่างฝ่ายต่างที่ไม่เปิดใจตัวเองด้วยค่ะ มีเรื่องอะไรสงสัยไม่แน่ใจนะคะ ในความสัมพันธ์อีกฝ่ายหนึ่งบางทีอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะมีอะไรที่คุณดูแล้วว่า มันเหมือนช่วงนี้ทำไมดูรับลมช่วงที่ผ่านมานะค่ะมันเหมือนหรือช่วงนี้เหมือนมีอะไรเหมือนที่ดูเขาจะรับลมคมในหรือดูเหมือนเขามีอะไรแล้วเขาทำอะไรเขาไม่บอกคุณ คุณทำให้รู้สึกว่าในความสัมพันธ์นั้นมันมีความที่ไม่จริงใจหรือว่าอาจจะสงสัยว่าเขาอาจจะมีใครอยู่ค่ะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า สภาวะที่เป็นอยู่ตอนนี้มันเป็นความรู้สึกที่คุณรู้สึกไม่ได้ดั่งใจเป็นความรู้สึกที่ มันระหว่างคุณกับเขามันอะไรเป็นอะไรที่มันตึงเครียดเหมือนกันนะเป็นความตึงเครียดมันเป็นเรื่องของการบางทีใช้อารมณ์ไม่ใช้เหตุผลนะเพราะว่ามันก็อาจจะมาจากในเรื่องของการที่มีอะไรแล้วไม่คุยกันต่างฝ่ายต่างก็คิดไปเองอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะมีอะไรที่ทำตัวอะไรที่ให้น่าสงสัยค่ะแต่คุณก็เชื่อว่า ถ้าเขาไม่ใช่หรือว่า อะไรก็ตามคุณปล่อยให้เหตุการณ์นั้น มันจะต้องเปิดเผยขึ้นมาเองค่ะว่ามันจะเป็นอย่างไรตอนนี้คุณก็อาจจะ คือ ต่างฝ่ายต่างก็เลยอาจจะนิ่งเงียบกันไปไม่สนใจนะค่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะว่าแล้ว ที่จริงแล้วความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนั้นเป็นอย่างไร ค่ะความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณค่ะ เขาก็รู้สึกทุกข์ใจอยู่เหมือนกันนะคะ รู้สึกทุกข์ใจรู้สึกไม่สบายใจค่ะที่มันเป็นอะไรที่เขา รู้สึกว่า ทำไมมันเป็นแบบนี้มันอาจจะเรื่องจากการที่ว่าคุณมีอะไรที่สงสัยในตัวเขามันซึ่งถามว่าเขาเหมือนเขาอาจจะมีอะไรที่ผิดไหมก็เหมือนมีค่ะมีคืออาจจะมีที่ทำอะไรที่เหมือน ทำอะไรแปลกๆทำอะไรแล้วไม่บอกคุณหรือดูแล้วเหมือนมีพฤติกรรมอะไรที่เปลี่ยนไปค่ะมันเลยทำให้คุณเกิดความสงสัยแล้วคุณก็เลยไม่มั่นใจแล้วเลยไม่คุยเขาเขารู้สึกอาจจะรู้สึกผิดก็ได้นะคะ รู้สึกผิดหรือว่ารู้สึกทุกข์ใจค่ะที่ เหมือนคุณไม่เข้าใจเขามันต้องมีอะไรบางอย่างค่ะ เดท ค่ะ เขาทุกข์ใจนะคะ นะ นอกจากความทุกข์ใจไม่สบายใจค่ะแล้วเขายังมีความทุกข์นะแต่เขาก็หวังว่า มันจะมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ถึงตอนนี้คุณกับเขาอาจจะ น่าจะไม่ได้คุยกันหรือบรรยากาศมันไม่ดีนะ ความรู้สึกมันเหมือนคุณจะมีความรู้สึกที่มัน เสียไปแล้วค่ะแต่เขารู้สึกยังไงก็แสดงว่าเขาก็รู้สึก ไม่สบายใจรู้สึกผิดหรือรู้สึกทุกข์ใจค่ะหวังว่าเหตุการณ์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ดูเขาก็รู้สึกยังไงดูเขาก็เครียดนะคะ ทั้งทุกข์ใจทั้งเครียดนะคะทุกข์ใจเครียดในความสัมพันธ์ค่ะว่า ทำไมเนี่ยมันมีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นเลย นะมีแต่ความทุกข์ความเครียดอาจจะนอนไม่หลับนะคะ กังวลถึงคุณนอนไม่หลับว่าทำไมคุณมีอะไรทำไมถึงเหมือนแบบคุณอาจจะเงียบๆหรือตอนนี้คุณกับเขาก็เลยไม่ค่อยได้คุยกันค่ะ Six of Swords อาจจะคิดว่าไม่เป็นไร ก็เดี๋ยว อาจจะให้คุณสบายใจก่อนค่ะหรือว่าตอนนี้เขาอาจจะมีอะไรที่บางอย่างที่เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะบอกคุณค่ะไม่พร้อมที่จะบอกคุณว่าเขามีเรื่องราวอะไรนะคะที่เขายังบอกคุณไม่ได้ อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งค่ะเดี๋ยวให้เรื่องราวเหตุการณ์ที่เขาเป็นอยู่กับตัวเขาเนี่ยมันสบายใจหรือว่ามันคลี่คลายไปได้ดีแล้วเนี่ยเขาก็ค่อยคิดที่จะกลับมาหาคุณตอนนี้ก็เท่าที่ดูนะคะก็เหมือนเขาอะ อาจจะออกไปจากตัวคุณค่ะอาจจะออกไปจากตัวคุณด้วยนั่นแหละค่ะเหมือนมันมีความไม่เข้าใจคิดว่ามันมีปัญหาค่ะคุณก็ไม่คุยกับเขาค่ะมันก็เลยทำให้เขารู้สึก ทุกข์ใจไม่สบายใจมีแต่ความเครียดความกังวลอาจจะรอให้คุณคิดว่า คุณสบายใจค่ะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาคุยกับคุณค่ะเขาแสดงว่าความรู้สึกเขาในตอนนี้เป็นความรู้สึกแบบนั้นค่ะเหมือนรอเวลาค่ะใช้เวลาเหมือนก็คนบางที มันไม่รู้จะทำยังไง เขามีความรู้สึกที่ คิดมากกังวลนะคะเศร้าหมองจิตตกเลยนะค่ะอาจจะเป็นช่วงในช่วงเวลายามค่ำคืนเนี่ยค่ะเขาจะคิดถึงคุณมากค่ะคิดถึงแล้วก็แบบคิดถึงแล้วก็ไม่เข้าใจนะค่ะ ว่า ทำไมมันเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันถึงได้เป็นแบบนี้ทำไมมีความอะไรไม่เข้าใจกันแล้วก็ไม่คุยกัน ซึ่งตัวเขาบางทีเขาก็อาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่เขา อาจจะทำอะไรแล้วเหมือนไม่ได้บอกคุณนะคะหรือดู พฤติกรรมดูช่วงนี้ดูแปลกๆมันก็เลยทำให้คุณสงสัยแล้วคุณก็เลย มันคือ บรรยากาศอาจจะมีการเถียงกันอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันการใช้อารมณ์กันนะแต่แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย เขารู้สึกความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณ เขาทุกข์ใจมากนะคะ ทุกข์ใจมากแล้วก็มีความทั้งมีความกังวลมีความทุกข์มีความเครียดอาจจะตอนนี้เขาก็เลยรอให้คุณสบายใจหรือว่า เรื่องราวอะไรต่างๆมันดีขึ้นบรรยากาศมันดีขึ้น แล้วเขาก็จะกลับมาหาคุณค่ะค่อยๆอาจจะรอให้อะไรมันดีขึ้นก่อนค่ะ Justice เขาก็หวังว่าจะทำอะไรที่มันถูกต้องกับคุณนะคะ เขาจะมาทำอะไรที่มันถูกต้องให้ความถูกต้องความยุติธรรมหรือความจริงใจกับคุณหรือเขาจะบอกว่า คุณบางทีก็ ตรงเกินไปหรือว่าคุณก็จริงจังกับชีวิตมากเกินไปค่ะคุณ อาจจะแบบ มีอะไรแค่นี้คุณตัดสิน ใจโดยที่อาจจะแบบไม่ได้คุยอะไรกันค่ะไม่เข้าใจเขาเป็นคนที่ตรงอ่ะเหมือนผิดว่าผิดถูกว่าถูกถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่คุณจะมีความรู้สึกเหมือนเขารู้สึกว่าคุณทำไมคุณต้องตัดเขาค่ะ แต่เขาก็ รู้สึกเขามีความรู้สึกว่าเขานะคะจะพยายามทำให้เหมือนสถานการณ์หรือเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะ พยายามนะคะดูเขาก็มีความพยายามอยู่เหมือนกันค่ะหรือเขาคิดว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเขาจะพยายามทำให้สถานการณ์ระหว่าง คุณกับเขานั้นดีขึ้นนะคะ Two of Coins ยังไงนะคะเขาก็ยังต้องการ มีคุณอยู่ในชีวิตเขาค่ะ ถึงเขาอาจจะมีเรื่องราวอะไรต่างๆในชีวิตมากมายนะคะที่เขาอาจจะต้องไป ดูแลจัดการอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาน่ะไม่ทิ้งคุณค่ะเขายังอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตยังอยากที่จะประคองยังอยากที่จะให้คุณยังอยู่ในชีวิตเขาค่ะ Eight of Cups ค่ะ อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นการ เขาอาจจะมีความรู้สึกคุณน้อยใจเขาค่ะหรือว่าเขาอาจจะมีเขาก็เลยรู้สึกว่า เขาอาจจะ ตอนนี้ช่วงนี้ถอยห่างมาสักพักหนึ่งให้คุณสบายใจค่ะให้คุณสบายใจหรือว่าเหตุการณ์มันคลี่คลายอะไรไปแล้วเดี๋ยวเนี่ยค่ะเขาจะกลับมาหาคุณ ค่ะ Queen of Wands ค่ะ พูดไปแล้วความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ก็คนคนนี้ก็ถือว่าเขายังมีความรู้สึกที่ มั่นคงนะคะมั่นคงหรือว่า จริงใจยังมีความจริงจังกับคุณค่ะ คุณเท่าที่ดูนะคะไอ้ความไม่เข้าใจอะไรกันเนี่ย มันแสดงว่าเขารู้สึกอย่างไรเขารู้สึก ทุกข์ใจไม่สบายใจเครียดกังวลค่ะ เขาอาจจะรู้สึกว่า คุณมีอะไรเหมือนบางทีก็ไม่คุยกับเขาโดยตรงแต่เขาก็คิดถึงคุณมากนะคะในยิ่งในยามค่ำคืนจะยิ่งคิดมากและกังวลค่ะ คิดไปหมดอ่ะค่ะ หรือว่าคิดถึงมากในยามกลางคืนค่ะทีนี้มาดูไพ่ออราเคิลนะคะไพ่ชุดนี้นะคะ Love Message ว่า ความรู้สึกหรือคำพูดอะไรที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ เขาบอกว่า you are not an option you are my priority ค่ะเขาบอกว่าคุณไม่ใช่ตัวเลือกนะค่ะคุณคือคนสำคัญของฉันค่ะเขาจะบอกว่าคุณคือคนสำคัญของเขานะคะคุณไม่ใช่ตัวเลือกนะค่ะให้คุณสบายใจได้ แต่เขาก็บอกว่า I have something to apologize to you เขามีบางอย่างนะคะที่อยากจะขอโทษคุณอาจจะการที่ขอโทษคุณเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะเป็นเรื่องราวที่เขาอาจจะทำอะไรนะคะทำอะไรแล้วเขาเหมือน ไม่ได้บอกคุณหรือว่ามีอะไรดูเหมือนลับลมคมในหรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณระแวงสงสัย I hate that I'm still hoping เขาเกลียดที่เขายังต้องคงเฝ้าหวังค่ะเฝ้าหวังว่าคุณจะเข้าใจเขาค่ะคุณจะเข้าใจเขา I feel sad but I don't know what to do ค่ะ เขารู้สึกเศร้านะคะแต่เขายังไม่รู้ว่าตอนนี้ต้องทำอย่างไรเพราะฉะนั้น การที่เขาก็เลยอาจจะห่างออกไปจากคุณค่ะ แต่ มันยังเป็นความรู้สึกที่มันอาจจะคล้ายกันคือยังไม่รู้ต้องทำอย่างไรก็เลยเดินออกไปก่อนรออาจจะรอให้เรื่องราวมันคลี่คลายหรือมีอะไรที่เขาบอกคุณได้หรือว่าคุณใจเย็นลงนะคะแล้วเขาจะกลับมา บอกบางทีนะคะเขาเนี่ยทำเหมือนไม่สนใจนะแต่ลึกๆแล้วอะ เรื่องนี้มันแทบจะฆ่าเขาเลยนะคะ ค่ะฆ่าเขามันทำให้เขารู้สึกแย่มากเลยค่ะเพราะมันทำให้เขารู้สึกเหมือนจิตตก เศร้าหมองค่ะว่า ทำไมเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเป็นแบบนี้ You are the only true love that I have คุณคือรักแท้รักเดียวที่ฉันมีแสดงว่าจริงแล้วคุณเป็นรักแท้รักเดียวของเขานะคะ I hate myself because I can't stop loving you เขาเกลียดตัวเองเพราะว่าเขาหยุดรักคุณไม่ได้เลย I always been the same you are the one who have changed เขาบอกเขายังเป็นคนเดิมเสมอ อาจจะนี่ เขาเข้าใจผิดหรือเปล่านะคะเพราะเขาบอกว่าคุณ ที่เปลี่ยนไปแต่ที่จริงอะ ตัวเขาล่ะค่ะที่อาจจะมีความรู้ที่เขาทำอะไรที่ มันทำให้คุณระแวงสงสัยค่ะมันเลยทำให้คุณอะ เปลี่ยนไปจากเขาหรือคุณเหมือน หันหลังให้เขาเขาไม่เข้าใจเนาะ <laughs> เหมือนเขาไม่เข้าใจนะคะเนี่ยว่าอะไรมันเกิดขึ้นค่ะอะไรมันเกิดขึ้นหรือว่าใครที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้มัน ในความสัมพันธ์ในเป็นแบบนี้ค่ะ เรามาดูไพ่ Love Story นะคะ Oracle Card อีก3ใบ ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณแล้วเป็นยังไง โอ้ Heartbreak เขารู้สึกเหมือนเขาอกหักเลยนะ ค่ะรู้สึกอกหัก หัวใจมืดมืดมนรู้สึกดูนี่ค่ะเนี่ยหัวใจแตกเป็น แตกครึ่งหนึ่ง ค่ะรู้สึกอกหักเลย เขาพยายามที่เหมือนจะแบบ ดึงตัวคุณไว้ก็ได้นะคะการ control หรือการที่จะจับคุณไว้เนี่ยแสดงว่าเขาอะจะจับคุณเอาไว้ไม่ปล่อยนะค่ะยังจะจับคุณไว้เขายังที่จะ อาจจะมีต้องการที่จะยังมีอิทธิพลอยู่กับคุณนะคะ Memories เขามีความทรงจำนะคะ หรือว่ามีความรู้สึกที่ดีๆกับคุณนะคะค่ะแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ เขาเนี่ยไม่เคยลืมคุณ คุณยังอยู่ในความทรงจำของเขา เขาอาจจะรอเวลานะคะ ที่ รอเวลาที่จะกลับมาทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นค่ะ ก็ จบนะคะ เป็นคลิปนี้ถ้าคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนค่ะ แต่ถือว่าใครที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้บางทีอาจจะเป็นเรื่องราวของคุณ ก็ รับชมรับฟังเอาไว้นะคะค่ะ คลิปนี้จบแล้วนะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตาม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ